เรื่อง กินน้ำใต้ศอก ยอมเป็นแม่คนที่สอง ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด บัว นั่งอยู่ที่ระเบียงห้องในบ้านเช่าหลังเล็กๆของเธอ แสงไฟจากเสาไฟฟ้าสาดส่องเข้ามาอย่างเลือนลาง เธอมองออกไปในความมืดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการรอคอย เพราะคืนนี้จะมีคนสำคัญมาหา บัวนั้นเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยสะดุดตา แต่ชีวิตของเธอกลับไม่ได้สวยงามเหมือนรูปลักษณ์ภายนอก เพราะอยากหนีจากความจน และหวังชีวิตที่สุขสบาย แต่เพราะฐานะต่ำต้อย บวกกับปัญหาหลายๆอย่างรุมเร้า ทำให้เธอตัดสินใจเลือกทางเดินที่คิดว่าสบายที่สุด เกือบเที่ยงคืน เสียงรถยนต์ของคนที่เธอรอก็ดังขึ้นที่หน้าบ้าน หลังจอดรถเสร็จ อเนกก็เดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มบางๆตรงมุมปาก อเนกนั้นอายุสี่สิบกว่าปีแล้ว ในขณะที่บัวเพิ่งจะยี่สิบ เป็นสาวรุ่นก็ว่าได้ รอนานไหมบัว วันนี้ฉันงานยุ่งจริงๆ อเนกไม่ได้งานยุ่ง แต่เพิ่งปลีกตัวจากบ้านอีกหลังได้ต่างหาก แม้จะรู้ว่าเขาโกหก แต่บัวก็เลือกที่จะไม่สนใจ เพราะตั้งแต่มาอยู่กับอเนก ชีวิตเธอก็ดีขึ้น มีบ้านให้อยู่ มีเงินให้ใช้ และได้เรียนต่ออย่างที่ใจต้องการ ไม่นานค่ะ คุณอเนก กินอะไรมาหรือยังคะ เรียบร้อยแล้ว บัวล่ะ กินอะไรหรือยัง อเนกหย่อนตัวลงบนโซฟา โดยขณะนั้นบัวเดินไปหยิบแก้วน้ำเย็นมาให้เขา กินของคาวแล้วค่ะ เหลือแต่กินของหวาน บัวเอ่ยอย่างยั่วยวน เพราะสถานะของเธอ คือทำยังไงก็ได้ ให้ผัวรักผัวหลง และไม่คิดไปมีใครอื่นอีก จากนั้นทั้งคู่ก็เดินขึ้นห้องนอนไปพร้อมกัน ทันทีที่ประตูปิดลง ฉากสวาทก็ดำเนินไป กระทั่งจบลง บัวนอนอยู่ในอ้อมกอดของอเนก พูดจาออดอ้อนเขาอย่างที่เคยทำ แค่เธอเอ่ยปาก อะไรที่หาซื้อได้ อเนกก็มักจะรีบหามาให้เพื่อเอาใจเมียเด็ก ที่อายุคราวลูก อเนกยอมรับว่า ตั้งแต่มีบัว หัวใจเขาก็กระชุ่มกระชวย ไม่เหี่ยวแห้งไปตามอายุ ต่างจากเวลาที่อยู่กับภรรยาหลวง ที่มองไปทางไหนก็ไม่มีความสดชื่น เมื่อไหร่คุณจะหย่า รอหน่อยนะบัว ฉันอยากให้ลูกคนเล็กเรียนจบซะก่อน ค่ะ บัวเอ่ยรับอย่างว่าง่าย คำพูดของอเนกทำให้เธอมีความหวังมากขึ้น เพราะตอนนี้ลูกคนเล็กของอเนกนั้น เรียนมหาวิทยาลัยปีสุดท้ายแล้ว อีกไม่นาน เธอก็จะสลัดตำแหน่งเมียน้อยที่คอยกินน้ำใต้ศอกทิ้ง แล้วขึ้นไปเป็นเมียมีทะเบียนสมรสที่มีหน้ามีตา ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอยู่แบบนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่ก็แยกย้าย อเนกไปทำงาน ส่วนบัวไปเรียน กระทั่งบ่าย เธอก็ไปซื้อของที่ต้องการ โดยเงินที่ใช้อยู่ทุกบาททุกสตางค์ในตอนนี้ ล้วนแต่เป็นเงินที่อเนกให้ พอกลับถึงบ้าน ผู้เป็นแม่ก็โทรมา ไม่ต้องเดา บัวก็รู้ว่าแม่จะพูดอะไร เลิกกับมันหรือยัง แม่ เรียกคุณอเนกให้ดีๆหน่อย บัวแย้งกลับ จะเรียกอะไรก็เรื่องของกู มึงนะมึง กูเลี้ยงมึงมาดีๆดันไปเป็นเมียน้อยเขา เมียน้อยแล้วยังไงแม่ ตอนนี้เป็นเมียน้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันจะไม่ได้เป็นเมียเอก มีทะเบียนสมรสเสียเมื่อไหร่ พูดแบบนี้ หมายความว่าอย่างไง คุณอเนกกำลังจะเลิกกับเมีย แล้วมาแต่งงานกับฉัน แม่รอค่าดองได้เลย บัวเอ่ยยังมั่นใจ แต่คนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน กลับไม่เชื่อง่ายๆ โอ๊ย ฝันหวานไปหน่อยหรือเปล่า ถ้ามันเลิกได้จริงๆ ป่านนี้เลิกไปนานแล้ว ไม่ใช่ให้ความหวังมึงลมๆแล้งๆอยู่แบบนี้ คอยดูแล้วกัน ฉันจะต้องได้แต่งงานกับคุณอเนก เออเออ ไว้จะคอยดู ปลายสายกระแทกเสียงใส่ เพราะตั้งแต่รู้ว่าลูกสาวไปเป็นเมียน้อยอเนกก็ทุกข์ใจมาตลอด พูดดีก็แล้ว ด่าก็แล้ว บัวก็ยังไม่ยอมเลิกกับอเนก คิดแล้วก็ผ่านกลุ้มใจ ทันทีที่วางสายกับแม่ บัวก็น่าบอกบุญไม่รับอยู่ในบ้าน หงุดหงิดใจที่แม่ไม่เคยเข้าข้าง เอาแต่ดุด่า แต่นั่นก็เป็นพลังทำให้บัวคิดที่จะสู้ และทำให้แม่เห็นว่า เธอจะไม่เป็นเมียน้อยไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน ก่อนจะสะดุ้งเมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ซึ่งมันคือข้อความจากอเนก คืนนี้ฉันอาจมาไม่ได้นะบัว มีเรื่องด่วนต้องไปต่างจังหวัดกับครอบครัว ไว้ฉันจะโทรหา บัวอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมา เธอรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ไม่แปลกใจ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อเนกไม่รักษาสัญญา เธอคุ้นเคยกับการเป็นที่สองเสมอ แต่ที่สองคนนี้จะขยับไปเป็นที่หนึ่งให้ดู เพราะอยากมัดใจอเนกให้อยู่หมัด บัวจึงต้องสวย อ่อนหวานและเอาอกเอาใจเก่ง ไม่มีใครสอน แต่เธอก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง นั่นยิ่งทำให้อเนกรักและหลงบัวมากขึ้น ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ยิ่งใกล้ถึงวันเกิดด้วยแล้ว อเนกก็ยิ่งตามใจ ปีนี้อยากได้อะไร เป็นของขวัญวันเกิดจ๊ะ บัว อะไรก็ได้ค่ะ อืม รถป้ายแดงสักคันดีไหม บัวจะได้ขับไปเรียนไปเที่ยว ตอนที่ฉันไม่อยู่ คำเสนอของอเนกทำให้บัวตาลุกวาว จริงเหรอคะ จริงสิ ฉันอยากให้บัวมีความสุข เพราะยิ่งบัวมีความสุข ฉันก็จะมีความสุขตามไปด้วย ขอบคุณค่ะ คุณอเนก บัว ยกมือไหว้แทบอกอเนก หอมแก้มหนุ่มใหญ่ ซ้ายทีขวาที ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับของขวัญวันเกิดที่จะได้ในปีนี้ แต่ปีนี้ฉันคงมาฉลองวันเกิดด้วยไม่ได้นะ ทำไมล่ะคะ เพิ่งจะยิ้มไปหยกๆ แต่ประโยคที่ได้ยินทำเอาบัวหุบยิ้มแทบไม่ทัน ฉันต้องพาครอบครัวไปต่างประเทศ ครอบครัวหรือแค่เมียคุณ บัวเอ่ยอย่างน้อยอกน้อยใจ ไปกันทั้งครอบครัวจริงๆ แล้วหนูล่ะคะ เมื่อไหร่จะได้ไปต่างประเทศบ้าง เมื่อคนในครอบครัวอเนกได้ไปต่างประเทศ บัวก็ร้องขอบาง เรียกได้ว่าอะไรที่อเนกเคยให้ครอบครัว เธอก็ต้องได้เหมือนกัน ปลายปีดีไหม ส่วนจะไปที่ไหน ฉันให้บัวเลือก จริงๆนะคะ คุณอเนก น้ำเสียงของบัวนั้นเปลี่ยนไปทันที เธอดีใจจนยิ้มไม่หุบ จริงสิ สำหรับบัว ฉันตามใจเสมอ หนูรักคุณอเนก รักมากนะคะ ฉันก็รักเธอ เป็นเด็กดีของฉันแบบนี้ตลอดไปนะ เพราะมัวแต่ดีอกดีใจ ที่จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ทำให้บัวไม่ได้คิดและตีความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนี้ของอเนกเท่าที่ควร เพราะถ้าคิดได้ เธอจะรู้ทันทีว่าอเนกไม่คิดจะให้เธอเป็นเมียหลวงแต่อย่างใด ยังไงเขาก็ต้องเลือกภรรยาคนปัจจุบันอยู่แล้ว ทุกอย่างดำเนินไปเรื่อยๆ กระทั่งลูกสาวคนเล็กของอเนกเรียนจบ หนุ่มใหญ่ก็ไม่มีท่าทีจะเลิกกับภรรยาตามที่สัญญาเอาไว้แต่อย่างใด ทุกครั้งที่บัวทวงถาม อเนกก็บ่ายเบี่ยงและบอกว่ายังไม่ถึงเวลา ไปไปมามาทั้งสองก็ทะเลาะกัน คุณผิดสัญญากับหนู <laughs> บัวแกล้งร้องไห้เพื่อเรียกร้องความสงสาร คุณพูดเอง ว่าถ้าลูกคนเล็กเรียนจบแล้วจะหย่ากับเมียแล้วมาแต่งงานกับบัว อเนกถอนหายใจออกมาหนักๆเขายกมือขึ้นนวดขมับ ราวกับพยายามสงบสติอารมณ์ ฉันก็เคยบอกแล้วไง ว่ามันไม่ง่าย บัวต้องเข้าใจสถานการณ์ของฉันด้วยสิ คำพูดนั้นเหมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟ บัวลุกขึ้นยืนทันที ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ เพราะเข้าใจไง หนูถึงรออยู่แบบนี้ ที่ผ่านมา บัวทำดีแล้ว ทำตัวน่ารัก แต่ฉันอยากขอเวลาอีกหน่อยได้ไหม นานแค่ไหนคะ เป็นวัน เป็นเดือน หรือเป็นปี คุณปล่อยให้หนูรอ รอทั้งทั้งที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้ายังพูดไม่รู้เรื่องอยู่แบบนี้ ฉันจะกลับ อเนกพูดด้วยน้ำเสียงที่หวนคืน เพราะไม่อยากมาทะเลาะกับบัวอีก หนูไม่ให้คุณกลับ อย่ามาออกคำสั่งกับฉัน บัว หนูขอโทษ หนูรักคุณมาก แล้วหนูก็ไม่อยากเสียคุณไปจริงๆ ยกโทษให้หนูสักครั้งนะคะ คุณอเนก หนูสัญญา ว่าจะเชื่อฟังคุณ เมื่อเห็นว่าอเนกแข็งกร้าวขึ้น บัวก็ใช้ไม้อ่อนเอาลูบเพื่อให้เขาใจเย็นลง นี่แหละ คือบัวคนเก่าของฉัน ในที่สุดอเนกก็ยิ้มออก รวมถึงมั่นใจว่าสามารถเอาบัวได้อยู่หมัด แต่สำหรับบัวมันไม่ง่ายขนาดนั้น บัวแกล้งทำทุกอย่างให้เป็นปกติ จนอเนกนั้นตายใจ รวมถึงพยายามทำให้ภรรยาของอเนกรู้การมีตัวตนของเธอ หรือไม่ก็เริ่มระแคะระคายบ้าง เพราะคิดเองเออเองว่าหากภรรยาของอเนกรู้ว่าสามีมีเมียน้อย อาจเป็นฝ่ายขอเลิก เมื่อคิดแบบนั้น บัวจึงค่อยๆเริ่มแผนการสร้างความร้าวฉาน เริ่มจากแกล้งลืมลิปสติกในรถของอเนกบ้าง ฉีดน้ำหอมกลิ่นที่เธอชอบใส่บนเสื้อผ้าของเขา บางครั้งก็แกล้งโทรไปหาในจังหวะที่อเนกอยู่กับครอบครัว อย่างวันนี้ก็ถึงขั้นตามไปที่ร้านอาหาร แต่งตัวสวยๆให้อเนกเห็นว่าเธอเองก็อยู่ที่นี่ พอเห็นบัว อเนกก็รีบหาจังหวะปลีกตัวไปหาทันที ก่อนจะลากแขนบัวไปคุยยังที่ลับตาคน แล้วพูดขึ้นเบาๆ เพราะกลัวคนอื่นจะได้ยิน มาที่นี่ทำไม บัวก็แค่มากินข้าว อเนกมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง ทำไมต้องเป็นที่นี่ ก็ที่นี่อาหารอร่อยนี่คะ อีกอย่าง คุณอเนกก็ไม่ได้พาบัวมากินนานแล้ว กลับไปซะ บัว ทำไมคะ หรือกลัวเมียคุณเห็น อเนกถอนหายใจยาวๆออกมา ความกดดันเริ่มก่อตัวในแววตาของเขา ไปกินที่อื่น เดี๋ยวฉันโอนเงินให้ อยากไปช้อปปิ้งด้วยก็ได้ งั้น บัวขอห้าหมื่นนะคะ โอเค ห้าหมื่นก็ห้าหมื่น ขอบคุณค่ะ บัว ยกมือไหว้อเนกเหมือนอย่างเคย แต่ครั้งนี้เธอจงใจกอดเขาเพื่อฝากกลิ่นน้ำหอมให้ติดเสื้อที่อเนกสวมอยู่ และโบกมือลา อเนกถึงกับถอนหายใจออกมาหนักๆ แล้วเดินกลับไปสมทบกับทุกคนที่โต๊ะอาหาร โดยสวนกับภรรยาที่กำลังไปห้องน้ำ บัวที่ยังไม่ได้ออกจากร้าน ยิ้มมุมปากเล็กน้อย แล้วเดินจำตรงไปยังห้องน้ำเช่นกัน เดินผ่านหน้าภรรยาของอเนกอย่างตั้งใจ เติมแป้งเติมปากเล็กน้อย และส่งยิ้มให้เรไร จากนั้นก็กลับออกไปจากห้องน้ำ โดยสีหน้าเยาะเย้ยราวกับเป็นผู้ชนะ แต่แล้วความสุขของบัวก็เริ่มสั่นคลอน เมื่อจู่ๆเรไรก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าบ้าน แม้จะตกใจ แต่บัวก็ทำใจดีสู้เสือ คุณมาหาหนูที่นี่ทำไมคะ พูดเหมือนเธอรู้จักฉัน เรไรเอ่ยถามสีหน้านิ่งๆ ก่อนจะไล่สายตามองภรรยาน้อยของอเนกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าก็ว่าได้ ซึ่งบัวนั้นไม่ชอบใจ สายตาของเรไรเท่าไหร่นัก รู้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คงรู้ว่าฉันมาที่นี่ทำไม คุณจะมาบอกให้หนูออกไปจากชีวิตคุณอเนกใช่ไหมคะ ใช่ ถือว่าเธอเป็นคนสวยและฉลาด ถ้าหนูไม่ยอมไปล่ะคะ บัวถามกลับด้วยท่าทีแข็งกร้าวเพราะถือดีคิดว่าอเนกรักเธอหลงเธอมาก เธอก็จะไม่เหลืออะไร คุณกำลังขู่หนูอยู่ ฉันไม่ได้ขู่ เพราะเธอก็ไม่ใช่เมียน้อยคนแรกของคุณอเนก ปกติฉันจะปล่อยผ่านคนที่อยู่เป็น แต่เธอไม่ใช่แบบนั้น คุณพูดหมายความว่ายังไง ที่บอกว่า หนูไม่ใช่เมียน้อยคนแรกของคุณอเนก ก่อนหน้าที่จะมีเธอ คุณอเนกก็มีอีกหลายคน ตอนนี้ก็น่าจะมีซุกไว้ แต่ฉันแค่ยังจับไม่ได้ก็เท่านั้น ไม่จริง คุณอเนกเขามีหนูแค่คนเดียว เอาอะไรมามั่นใจ ผู้ชายอย่างคุณอเนก ไม่เคยพอกับเรื่องพวกนี้หรอกนะ ถ้าไม่เชื่อ เธอก็ลองจับพิรุธดูสิ ถ้าฉันเป็นเธอที่ยังสาวยังสวยขนาดนี้ ฉันจะไปหาชีวิตที่ดีกว่ามานั่งรอกินน้ำใต้ศอกฉัน ไม่อยู่ในฐานะเมียน้อยเมียเก็บแบบนี้ แต่คุณอเนกบอกจะหย่ากับคุณแล้วมาแต่งงานกับหนู ฉันก็เห็นเขาพูดแบบนี้กับทุกคน เอาจริงไหม คุณอเนก ไม่เคยแม้แต่จะปริปากขอเลิกกับฉันสักครั้งเดียว ไม่จริง คุณโกหก สุดแล้วแต่เธอจะเชื่อ ฉันอยู่กับคุณอเนกมานาน ทำไมจะไม่รู้นิสัยเขา แล้วคุณทนได้ยังไง เรไรไม่ตอบคำถามนั้นของบัว แต่กลับส่งยิ้มให้แทน ซึ่งเป็นรอยยิ้มที่ทำให้บัวรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก หลังจากเรไรกลับไป บัวก็นั่งคิดกับตัวเองว่าจะเอายังไงต่อ ความหวังที่จะได้เป็นเมียแต่งของอเนกนั้นเลือนลางลงไปทุกที รวมถึงถ้างัดข้อกับเรไรจริงๆ เธอก็คงสู้ไม่ได้ แถมยังจะเจ็บตัวซ้ำอีกด้วย แต่เพราะรักและผูกพัน ทำให้บัวยังตัดใจจากอเนกตอนนี้ไม่ได้ ยิ่งได้ยินเรื่องอเนกจากปากของเรไร นั่นยิ่งทำให้บัวระแวง จึงเริ่มจับพิรุธอเนกมากขึ้น แอบดูโทรศัพท์ของอเนกตอนไม่อยู่ แอบขับรถตามจนแทบไม่ได้เข้าเรียน ไม่นานก็จับได้ว่า อเนกมีผู้หญิงอีกคน เป็นเด็กสาวรุ่นเดียวกับเธอ บัวตามจนรู้ว่าอเนกไปเช่าบ้านให้ผู้หญิงคนนั้นที่ไหน พอเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ความอดทนของเธอก็ขาดพึง บัวเข้าไปอาละวาดเหมือนคนบ้า นี่เหรอเหตุผลที่คุณบอกไม่มีเวลาให้หนู บัวใจเย็นๆ แล้วกลับไปรอฉันที่บ้านก่อน อเนกพยายามทำให้บัวสงบ แต่ยิ่งพูดเหมือนเขายิ่งสาดน้ำมันใส่เปลวไฟในอกของบัว ใครเหรือคะคุณอเนก ผู้หญิงคนใหม่ที่เกาะแขนของอเนกอยู่เอ่ยถามขึ้นพร้อมทำหน้าใสซื่อ แต่บัวรู้ทันที ว่ามันแค่การแสดงเท่านั้น กูเป็นเมียคุณอเนก มึงได้ยินหรือยัง ถ้าได้ยินแล้วก็ออกไปจากชีวิตผัวกูเดี๋ยวนี้ บัว พยายามคว้าตัวผู้หญิงคนนั้นแต่กลับถูกอเนกขวางเอาไว้ บัวหยุด ไม่หยุด บัวจะตบมัน คุณอเนกปล่อยบัว เสียงตบดังขึ้นฉาดใหญ่ แต่ไม่ใช่เสียงที่บัว ตบหน้าผู้หญิงคนใหม่ของอเนกแต่อย่างใด คุณตบหนู บัวจ้องหน้าอเนกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธปนผิดหวังเสียใจ ที่อเนกเลือกผู้หญิงคนนั้นแทนที่จะเป็นเธอ เออ จะได้หยุดเป็นหมาบ้าสักที อเนกตะคอกใส่บัว นั่นทำให้เธอตัวชาทันที คุณอเนกเลือกมันเหรอ ใช่ รู้แล้วก็ออกไปซะ คุณอเนก บัวเอ่ยเรียกอีกฝ่ายด้วยความตกใจ เพราะไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง วันที่เธอถูกเฉดหัวออกไปราวกับของไร้ค่า สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรตามที่หวัง สุดท้ายเธอก็หลงเชื่อคำโกหกหลอกลวงของผู้ชาย แต่ก่อนไป บัวก็อาละวาดทำลายข้าวของไม่เลือก จนพังไปหลายต่อหลายอย่าง ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายต่างพากันมามุงดู บางคนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายคลิป แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลจนเป็นกระแส เมียน้อยตบเมียน้อย แย่งผัวคราวพอ คนที่สะใจกับเรื่องนี้มากที่สุด คงหนีไม่พ้นเรไร การยืมมือคนหนึ่งเพื่อทำลายอีกคนหนึ่งก็สนุกไปอีกแบบ ส่วนอเนกก็เลือกที่จะเก็บตัวเงียบเพื่อให้ข่าวซา ไม่อย่างนั้นคงไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน แต่เรไรก็รู้ดีว่า อีกไม่นานหลังเรื่องซา อเนกก็สันดานออกกลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิม มีเล็กมีน้อยให้เธอตามเก็บไม่จบไม่สิ้น คนรอบข้างรวมถึงลูกๆบอกให้เธอหย่ากับอเนก แต่เธอเลือกที่จะไม่หย่า นี่เมื่อเขารักสนุกอยู่แบบนี้ เธอก็จะกอดทะเบียนสมรสให้แน่น เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันไป จนตายกันไปข้าง ผู้หญิงคนไหนอยากขึ้นมาแทนที่เธอก็ปล่อยให้ฝันกลางวันไปอย่างนั้น ส่วนบัว ก็เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านนอกไปขออาศัยอยู่กับแม่ชั่วคราวเช่นกัน โดยของที่อเนกเคยให้เธอก็ออกไปด้วยไม่ยอมคืน คนเป็นแม่ แม้จะดุจะด่าแต่พอลูกเดือดร้อนมาก็พร้อมเป็นที่หลบภัย ชาวบ้านหลายคนรู้ข่าวก็คอยแต่พูดแขวะ พูดจาไม่ดีใส่ ตราหน้าว่าบัวเป็นเมียน้อยจนชื่อเสียงลือกระชอน เห็นไหม ว่าผลมันเป็นยังไง ฉันรู้แล้วแม่ รู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง อย่ารีบกลับไปเป็นเมียน้อยเขาอีก ข้าวอยู่ในครัว หิวก็ไปกิน ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณที่ไม่ซ้ำเติมหนู อืม มึงลูกกูนะ เอ่ยจบ ผู้เป็นแม่ก็เดินไป ปล่อยให้บัวมองตามแล้วน้ำตามันก็ไหล เพราะอยากสบายจึงไปเป็นเมียน้อยเขา หลงเชื่อคำพูดโกหกของผู้ชายจนหูหนวกตาบอดไม่ยอมรับความจริง สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย แถมยังเป็นขี้ปากชาวบ้านอีกนาน